เธอเลยนั่นเลยความรัก ที่มันทำให้เธอหวั่นไหว และในใจยังคงแปลกใจอยู่ไหมว่าทำไมฉันยังคงใส่ใจที่เธอไม่เคยทำดีอะไรกับฉันเลย ก็แค่ความรัก และมันไม่ใช่อะไรมากมาย
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็ เช่นเคยมาพบกับ jk kik เหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้หญิงบ้างในวันนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับปวดท้องเมนกันไว้ดีกว่าแก้นั่นเองนะคะ เพราะว่าผู้หญิงทุกคนคงไม่มีใครที่อยากจะทรมานเพราะการปวดท้องเมนหรือว่าปวดท้องประจำเดือนนั่นเอง และกิ๊กก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกัน ก็รู้สึกถึงได้ถึงความเจ็บปวดนั้นเหมือนกัน คือบางคนผู้ชายจะเห็นว่าเฮ้ยผู้หญิงมันจะปวดอะไรขนาดนั้นเลยหรออะไรเงี้ย มันปวดมากๆจริงๆ มันเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ย มันแสนที่จะลำบากจริงๆนะคะ อาจจะเป็นคำพังเพยโบราณโบราณแต่ก็ไม่ได้เชยหรือว่าไม่ได้ตกยุคอะไรมากนักเลย เพราะว่าคำคำนี้เนี่ยมักก็จะวาบขึ้นมาในความคิดว่าเอ้ยเวลาผู้หญิงเราต้องเผชิญกับภาวะเจ็บปวดของร่างกายเนี่ยมันจริงๆเนาะ เกิดเป็นผู้หญิงแท้จริงมันแสนจะลำบากจริงๆ ที่เห็นชัดๆก็เวลาปวดท้องเมนนี่แหละค่ะ ก็คือเวลาเราปวดท้องเมนเนี่ยเราก็อาจจะลองคิดดูว่าเฮ้ยเวลาสาวน้อยในบ้านเราเนี่ยนั่งก็อาจจะเอามือเนี่ยกุมหน้าท้องของเราไว้ร้องโอดโอยโอ้ยหน้าก็ซีเซียวเลยนะกินข้าวก็ไม่ลงบางรายเนี่ยถึงขนาดที่ว่าไปโรงเรียนไม่ได้เลยก็น่าจะเห็นใจสักแบบว่า เห็นใจมากๆเลยแต่กิ๊กไม่เคยปวดนะคะกิ๊กเคยปวดอยู่ปีม.1 ตอนนั้นกิ๊กเป็นแบบปวดหนักมากคือไม่เคยปวดที่ไหนมาก่อนอะแต่ว่าก็รู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยมันทรมานจริงๆก็ต้องคงเป็น หน้าที่ของคุณแม่แล้วนะคะที่ต้องช่วยแบ่งเบาแล้วก็จัดการกับอาการปวดท้องเหล่านี้จากภัยธรรมชาติทางร่างกายของลูกของเรา คุณหมอเสาวคนค่ะอาจิมากรนะคะศูนย์ตินรีแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีท่านก็ช่วยไขข้อข้องใจไว้ให้ว่าสาเหตุของการปวดท้องเมนเนี่ยมันมีอยู่2แบบก็คือแบบปฐมภูมิกับแบบทุติยภูมินั่นไงเป็นแบบนี้เขาบอกว่าแบบปฐมภูมิเนี่ยมันจะเป็นในอาการปวดที่มันไม่มีสาเหตุมันเกิดกับเด็กในวัยที่เริ่มที่จะมีประจำเดือนจนถึงวัยรุ่นเท่านั้นส่วนแบบทุติยภูมิเป็นการปวดที่มีสาเหตุค่ะอย่างเช่น เยื่อบุมดลูกเนี่ยเจริญเติบโตผิดที่ หรือว่าจะเป็นเนื้องอก ก็มักอาจเกิดกับคนที่เลยวัยรุ่นหรือว่าอาจจะมีอายุเกิน 20 ปีไปแล้ว ฉะนั้นคนที่เป็นวัยรุ่นก็อย่าไปวิตกกับมันนะคะ วิธีตั้งข้อสังเกตง่ายๆของอาการ2แบบนี้ก็คือถ้าเกิดว่าการปวดเนี่ยมันหายไปพร้อมกับการหมดรอบเดือนก็คือการปวดแบบปฐมภูมินั่นเอง แต่ถ้าเกิดว่า รอบเดือนมันหมดไปแล้วก็ยังมีอาการปวดต่อไปเรื่อยๆเป็นระยะต่อเนื่องกัน ก็จะเป็นแบบทุติยภูมิ และก็อย่านิ่งนอนใจนะคะ ควรที่จะไปพบแพทย์ไปตรวจเพื่อที่จะหาสาเหตุของโรคนี้สำหรับการปวดท้องเมนของเด็กวัยแรกสาวเนี่ย แล้วก็สาววัยรุ่นนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นอาการปวดแบบไม่มีสาเหตุเช่นเดียวกัน ก็คือปวด เพราะว่ามดลูกเนี่ยมันมีการบีบตัวหรือว่าเกร็งตัวเพื่อที่จะให้หลั่งไอ้เลือดประจำเดือนของเราเนี่ยมารวมทั้งเวลาที่มีรอบเดือน ร่างกายเนี่ยก็จะแบบหลั่งฮอร์โมนออกมานะคะ ซึ่งมันเป็นสารที่ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการปวด ดังนั้นค่ะคุณหมอเนี่ยก็เลยแนะนำว่าถ้ารู้ว่าเด็กจะปวดท้องเวลาที่มีรอบเดือนแล้วเนี่ยก็ควรที่จะมีวิธีป้องกันไว้ โดยก่อนมีรอบเดือนนะคะ ในแต่ละครั้งควรที่จะให้เด็กเนี่ยทานยาที่มีฤทธิ์ต้าน โพสแตนกราดิส เสียก่อนเขาเนี่ยจะได้แบบว่าไม่ต้องมานั่งทรมาน ไม่ต้องมานั่งเจ็บปวด แล้วก็ทนทรมานจากภาวะ ในร่างกายของตัวแทบทุกเดือนเลย เมื่อก่อนเนี่ยเราก็อาจจะใช้แค่ยาแก้ปวด ธรรมดาธรรมดาอย่างเช่น พาราเซตามอล แอสไพริน หรือว่าปวดมากๆหน่อยก็แค่กินยาคลายกล้ามเนื้อ แต่เมื่อเราค้นพบว่าเฮ้ยมันมีฮอร์โมนโพสแตนกราดิส มันเป็นตัวก่อให้เกิดอาการปวดท้องนี่เอง เวลาที่แบบมีเมนซึ่งในบางครั้ง ซึ่งในบางคนเนี่ยอาจจะใช้ยาแก้ปวดแบบธรรมดาหรือว่ายาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ผลนักนะคะ เขาก็จึงจำเป็นที่จะต้องใช้ยาที่มีฤทธิ์ต้านโพสแตนกราดิสเนี่ยหรือในชื่อที่คนรู้จักกันมากมากๆเลยคือโพสแตนนั่นเอง ซึ่งมันเป็นยาที่ออกฤทธิ์ต่อต้านกับอีสารตัวเนี้ย คุณหมอเนี่ยเขาก็ยังบอกอีกว่าการป้องกันโดยใช้วิธีทานยาป้องกันนี้มันไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงอะไรใดๆ อาจแค่ระคายเคืองกระเพาะนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าทานน้ำตามเข้าไปมากๆแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะคะ ไม่ให้แบบว่ามีผลข้างเคียงอะไรมากนัก แต่ถ้าไม่อยากให้ทานยาและลูกมีอาการไม่ปวดมาก การใช้กระเป๋าน้ำร้อนประคบที่หน้าท้องเนี่ยก็สามารถที่จะช่วยบรรเทาอาการ ปวดได้ด้วยเช่นกันรวมถึงการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะคะก็จะช่วยได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็เราควรที่จะเลือกบำบัดกันได้แบบว่าตามอัธยาศัยเลยนะคะแต่คุณหมอเนี่ยก็ยังทิ้งท้ายไว้อีกว่าถ้าเกิดว่าป้องกันด้วยการทายา ก็ทานยาผู้ผิดทานยาก็จะดีกว่ารอให้ปวดแล้วค่อยแก้ไขในภายหลังก็คือรู้แล้วว่าเฮ้ยประจำเดือนเรามาแน่นอนเรากินกันไว้ก่อนเลยดีกว่ามาปวดมาทรมานแล้วค่อยกินเนาะนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณ ข้อมูลดีๆอย่างนี้จากนิตยสาร Life and Family วันนี้ก็ คิดว่าทุกคนคงได้มีความรู้กับ jk kik อะไรบ้างไม่มากก็น้อยนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
กันแต่ช่วยฟังฉันด้วยหัวใจ คำ